และตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Corsair ใน Computex นะครับ ด้านหลังของผมตอนนี้เขาก็คือ Multi Frame นะครับ ที่เรียกได้ว่าทาง Corsair เนี่ยออกแบบดีไซน์มาใหม่คือ มันคือโต๊ะคอมของแท้ครับ แล้วเป็นโต๊ะคอมที่สำหรับคนชอบอุปกรณ์คอม อยากจะโชว์อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะครับ ด้านหลังของผมตอนนี้เนี่ยเขาจะมีการยึดในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอต่างๆ power supply ยึดอยู่ตรงบอร์ดเฟรมตรงนี้ แล้วเขาก็ใช้ชุดน้ำนะครับที่ต่อพาดมาทางอีกหนึ่งฝั่ง ทั้งในส่วนของตัวการ์ดจอแล้วก็ทั้งในส่วนของตัว ซี พี ยู เลยในการระบายความร้อน นี่มีหน้าจอมอนิเตอร์ด้วยนะครับผมเอาไว้แบบดูสถานะของคอมได้หมดเลย ไม่ว่าจะแบบ ซี พี ยู ร้อนเท่าไหร่การ์ดจอร้อนเท่าไหร่กินไฟอะไรยังไงเนี่ยสามารถดูสถานะได้หมดผ่านตัวแอป iCUE Link นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยี ทรี ดี Print ก็คือเขาจะใช้เครื่องปริ้นเนี่ยในการปริ้นจุดยึดต่างๆนะครับเช่นคุณอยากจะยึดเมนบอร์ดคุณก็ปริ้นในส่วนของตัวแผ่นเมนบอร์ดมาอยากจะยึดในส่วนของตัว power supply คุณก็สามารถปริ้นได้ คุณอยากจะยึดในส่วนของตัวหม้อน้ำเงี้ยคุณก็สามารถปริ้นออกมาได้ทั้งหมดนะครับโดยเพียงแค่คุณซื้อไอ้ตัว multi frame ก็คือไอ้ตัวเฟรมที่ยึดไอ้ตัวนี้เอาไว้จริงๆถ้าสมมติคุณอยากจะ ดี ไอ วาย ตามเงี้ยก็สามารถทำได้ แต่ถ้าบอกว่า ดี ไอ วาย ดูยากไปลองซื้อเฟรมสำเร็จของทาง Corsair แล้วก็ไปปริ้นในส่วนของตัว ทรี ดี Print อย่างเดียวในการยึดก็ได้นะครับเนี่ยโดยในเว็บเนี่ยเขาก็จะมีพวกไฟล์ building นะครับผม เอ ที เอ็กซ์ building อยากจะปริ้นตัวไหนอะไรต่างๆ เราก็สามารถดาวน์โหลดมาปริ้นได้ แล้วก็เอามาใช้งานนะครับ อันนี้เป็นแค่กิมมิคเล็กๆนะครับ ในรอบนี้เนี่ยผมเห็นหลายอย่างมากที่ Corsair เปิดตัวแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเลยก็คือแรมครับ นี่มาดูแรมกันดีกว่า เพิ่งลงข่าวสดๆร้อนๆครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนนี้นะครับ bus แรมของแรม Corsair เนี่ย overclock ได้ World Record ที่ bus หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบสอง โอ้โห อันนี้คือเป็นแรมที่มีขายจริงนะครับ โชว์อยู่ทางด้านฝั่งนั้น และตรงนี้ครับก็จะเป็นโซนแรมทั้งหมดของทาง Corsair นะครับ ถ้าตัวท็อปเขาก็จะเป็นตัว Dominator Titanium นะครับ ซึ่งรอบนี้เขามีการปรับเปลี่ยนนิดนึงก็คือตัวหัวของเขาเนี่ยจากเมื่อก่อนมันจะแค่ถอดกับใส่ที่มันเป็นแบบอ่าเน้นระบายความร้อนกับลดความสูงใช่ไหมรอบนี้ใส่เป็นโนดูลไฟ อาร์ จี บี เปลี่ยนเป็น curve เปลี่ยนเป็นแบบนี้หรือว่าเน้น performance เนี่ยทำได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวที่ได้สถิติโลกจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ตัวเทพนะ เป็นตัวนี้เลยครับ แค่ตัวรุ่นทั่วๆไปที่ใช้งานกันนี่แหละครับ ก็สามารถ overclock ทำสถิติโลกได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขามีการโชว์ demo เอาไว้อยู่นะครับ bus หมื่น กับเซต Intel Core Ultra เจ็ด สองหกห้า เค เป็นแบบ on air อันเนี้ยเป็นการ overclock นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติอยากจะเป็น เอ เอ็ม ดี เนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกันนะ ตัวนี้ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า แปดพันห้าร้อย จี bus หมื่น เช่นเดียวกัน นี่มีโชว์เลย ตัวนี้เป็นตัวไฟ อาร์ จี บี ตัวนู้นเป็นตัว Sync เป็นสีโครมอะไรประมาณนี้เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นเซตแรมของทาง Corsair แต่ปีนี้สิ่งที่เด็ดที่สุดคือเคสครับ นี่คือเคสเฟรม ห้าพัน ดี นะครับ ที่เรียกได้ว่าเขาทำระบบจัดการ manage กับการสายได้ดีมาก คู่กับตัว power supply Corsair Chip นะครับ ที่สายเนี่ยมันจะออกมาทางด้านหลังใช่ไหม เขาจะมีตัวอย่างการเดินสายให้ เดินมาที่บริเวณตรงนี้แล้วก็ออกไปตามจุดเดินมาที่บริเวณนี้ไปออกตามจุด แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเปลี่ยนใหม่เลยก็คือ ตรงเนี้ยเมื่อก่อนที่มันจะเป็นแผ่นเหล็กแบบ ทึบๆมันทำเป็นแบบที่มันเป็นเจาะรูเจาะรู การที่เขามีรูรูทั่วไปเนี่ยมันทำให้เวลาที่เราอยากจะจัดเคเบิลสายนะครับเนี่ยใส่พวกสาย cable manage เนี่ยเราสามารถยึดได้ทุกจุดเลย อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆสำหรับตัวเวอร์ชันใหม่แล้วก็ในส่วนของตัวชุดน้ำตรงนี้ ก็ยังคงสามารถปรับแต่งได้ว่าคุณอยากจะติด สิบสอง เซน สิบสี่ เซนอะไรต่างๆ อันนี้มีทั้งหมดเลยนะครับในส่วนด้านบนก็ติดตั้งหม้อน้ำได้นะครับผมแต่ว่ารุ่นนี้เขายังมีโปรเจกต์พิเศษนิดนึงเฟรม ห้าพัน ดี ตัวนี้ที่มีหน้าจอเนี้ยยังไม่ final นะครับเขาอาจจะทำให้เป็นแบบว่าโซนของซีลด้านล่างตัวนี้มีในส่วนของตัวอุณหภูมิหน้าจอบอกเอาไว้ แล้วก็ภายในเนี่ยจะยังคงคอนเซปต์คล้ายๆเดิม มีความใหญ่มากยิ่งขึ้นอ่ะเราอาจจะได้เห็นหน้าจอมีมา แต่ถามว่าตัวที่มันขายจริงๆเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงแบบนี้เลยครับ และนี่ครับคือเจ้าตัว Corsair ห้าพัน ดี นะครับตัวที่ขายจริงๆ ก็คือเขาจะเป็นหน้าตากระจกเลย ในส่วนของตัวจอด้านล่างเนี่ยยังไม่ final แล้วก็ถ้าประกอบเสร็จหน้าตาออกจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าไป นี่คือตัวเฟรม สี่พัน ดี เป็นตัว prototype นะครับ ที่ผมบอกเลยว่าอยากให้ทำจริงมากๆนะครับ อย่างหนึ่งเลยก็คือของ Corsair เนี่ยข้างในเขาคุณภาพดีเขาเลยอยากจะโชว์ power supply เนี่ยเป็นตัว พัน ไอ ชิปที่เป็นแบบใส ซึ่งตอนนี้เขากำลังถกเถียงกันอยู่ว่าจะมีผลิตจริงไหม แต่ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะ ถ้าสมมติทำออกมาขายอ่ะผมซื้อแล้วหนึ่งอันนี้ยังเป็นแค่ของน้ำจิ้มน้ำจิ้มครับ ผมพามาดูด้านหลังครับ ในส่วนของตัวด้านหลังตัวนี้นะครับเขาจะมีคำว่า power board อยู่นะครับ ก็คือแทนที่มันจะเป็นแผ่นเหล็กธรรมดานะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นตัว พี ซี บี แทน ถามว่ามันดียังไงนะครับ ลองดูสายไฟด้านล่างดูครับ ตัว power supply ทุกอย่างอ่ะเขาจะเสียบเข้าไปที่แผ่น พี ซี บี ด้านล่างนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะเอาไว้จ่ายไฟ แล้วก็ในส่วนของตัวบริเวณ ยี่สิบสี่ pin ตรงนี้เขาเอาเชื่อมต่อแบบสายสั้นๆ แค่ตรงนี้เพื่อไปยังตัวบอร์ดนะครับ ตรงนี้ก็เชื่อมไปยังตัวบอร์ด แล้วก็ทุกจุดเนี่ยเขาจะมีตัว controller พัดลมมาให้ทั้งหมดทำให้แบบว่าเรา cable manage จัดการได้ง่าย หรือว่าเวลาที่อยากจะประกอบเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถจัดการได้ง่ายหมดนะเอาจริงๆ ผมชอบมากๆนะไอตัว power board อยากให้มีบน test bed ด้วยซ้ำเพราะเวลาที่ผมประกอบเครื่องทำ test bed เนี้ยมันรื้อยาก แต่พอมันเป็นแบบเนี้ยคุณถอดด้านหน้าถอดด้านหน้าถอดด้านหน้า แล้วคุณก็วางประกอบกลับเข้าไปใหม่ได้ ตรงเนี้ยถ้าทำสายมาแบบสั้นๆ ให้มันเสียบได้พอดีนี่คือจบเลย อันเนี้ยเป็นไอเดียที่แบบโคตรดีแล้วผมอยากจะให้มันทำแบบจริง ๆ มาก ๆนะครับ ส่วนของด้านหน้าของตัวเคสตรงนี้ครับเขาก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับทำเป็นแบบเนี่ยโค้งๆ shape shape นะครับดูสวยงามมาก แล้วก็ในส่วนด้านล่างตรงนี้ ผมชอบเลย มีปุ่ม K-knob ครับที่เราสามารถปรับความเร็วพัดลมได้ทั้งเครื่องนะครับ ก็คือเราปรับเราบิดมันก็ไปสั่งการในส่วนของตัว power board นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับเขามีโมดูลอีกนะครับผมที่แบบว่าเสียบแจ็คไมโครโฟนได้ปุ่มเปิดเครื่องอะไรต่างๆเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่แบบได้ใช้จริง หรือ ตัวนี้อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นตัวเพิ่ม volume ไมค์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็รอดูกันว่าในอนาคตเนี่ยมันจะปรับมาเป็นแบบไหนครับ นี่คือเคสที่ผมกล้าพูดได้ว่าหลักการ Aerodynamic ดีที่สุดในปีปีนี้ แล้วก็ดีกว่าทุกครั้งที่ผมเคยเห็นเคสเลยนะครับ มันคือเจ้าตัว Air ห้าพันสี่ร้อย Mid Tower ครับ ถามว่ามันดียังไง ผมให้ดูด้านหน้าก่อนเลย ตรงนี้ครับ เป็นบริเวณพัดลมที่สามารถดูดอากาศเย็นจากทางด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวฟิลเตอร์ที่เอาไว้กรองฝุ่นอยู่ทางด้านล่าง สามพัดลมตัวนี้เขาจะโดนบีบเพื่อบังคับให้ลมเนี่ยเป่าเข้าไปที่บริเวณการ์ดจอนะครับ ตัวการ์ดจอก็จะระบายความร้อนขึ้นมาทาง chamber ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีอุโมงค์ลมที่โดนพัดลมอีก สาม ตัวด้านบนเนี่ยดูดความร้อนออกไป หมายความว่าทั้งห้องตรงนี้นะครับ เอาไว้ระบายความร้อนการ์ดจอโดยเฉพาะ ทีนี้การระบายความร้อน ซี พี ยู เนี่ยมันระบายความร้อนยังไง จริงๆเขาจะมี chamber แยกอยู่ทางด้านหลังอ่ะผมจะลองเปิดตรงนี้ออกมาให้ดูนะครับ ตรงเนี้ย มันดูใสๆ แต่เขามีอุปกรณ์ที่ป้องกันกั้นเอาไว้ แล้วก็จะมีเหมือนคอม้าอยู่ตรงนี้นะครับ สายยางมุดออกไปทางนี้นะครับเนี่ยมีการหลบมีการอะไรต่างๆเข้าไป หม้อน้ำของ ซี พี ยู จะไม่อยู่ตรงนี้เลย แต่ตอนนี้ลมมันจะแรงมากๆ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดยึดหม้อน้ำของตัว ซี พี ยู กัน นี่ก็คือบริเวณที่ยึดหม้อน้ำของตัว ซี พี ยู นะครับ เราจะเห็นว่าเขาจะไม่มีฝาปิด เขาจะมีตัว Aerodynamic นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะเป็นพัดลมของตัวหม้อน้ำนะครับเนี่ยก็จะมีหม้อน้ำ ลมเย็นจะดูดเข้าจากทางด้านหน้าเคสของตรงนี้นะครับผม พอดูดอากาศเย็นเข้าไปเสร็จปุ๊บ เขาจะดึงความร้อนออกไปทางด้านหลังเคส ดังนั้นตรงนี้คือ chamber สำหรับ ซี พี ยู เราจะเห็นว่าตอนนี้มีสอง chamber แล้วนะ ด้านใน chamber สำหรับ จี พี ยู ตรงนี้ chamber สำหรับ ซี พี ยู นะครับ แล้วก็ chamber ที่ สาม ก็จะเป็นในบริเวณของตรงนี้ครับ นี่คืออีกหนึ่ง chamber นี่คืออีกหนึ่งจุดก็คือในส่วนของตัว power supply ก็จะมีการระบายความร้อนในส่วนของตัวห้อง power supply ไป จะไม่มารบกวนในส่วนของตัว ซี พี ยู จะไม่มารบกวนในส่วนของ power supply จะไม่รบกวนในส่วนของตัวการ์ดจอ เรียกได้ว่าใครร้อนก็ร้อนไปในจุดจุดนั้น ใครเย็นก็เย็นไปในจุดจุดนั้น ไม่ทำการรบกวนของแต่ละส่วน เอาจริงๆ ผมว่ามันดีมาก เพราะว่ามันทำให้การระบายความร้อนของคอมเนี่ยมันต่อเนื่องมากๆ แล้วก็ดึงแต่อากาศเย็นเข้ามาระบายความร้อนในจุดจุดนั้น ลองคิดดูว่าถ้าสมมติ ซี พี ยู มันอยู่ทางด้านบนเงี้ย การ์ดจอมันร้อนปุ๊บ มันก็ดึงความร้อนของการ์ดจอเข้ามาระบายความร้อน ซี พี ยู มันก็ยังร้อนอยู่ แต่ตรงเนี้ยดึงแค่ลมเย็นอย่างเดียวในการระบายความร้อนครับ เมื่อกี้เห็นของขายจริงกันไปแล้ว มาดูprototype อีกหนึ่งตัวที่ Corsair กำลังพัฒนาอยู่นั่นก็คือตัว Open Frame นะครับ มันเป็นเหมือนกับ set test bed แบบเปิดนะครับ ก็คือมียึดเมนบอร์ดเอาไว้ มียึดการ์ดจอเอาไว้ แล้วก็ชุดตรงนี้เนี่ยจะมีการเดินท่อน้ำต่างๆ มาที่บริเวณตรงนี้นะครับ และถ้าสมมติเราลองอ้อมมามองทางด้านหลังตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นเลยนะครับว่ามันจะมีตัวท่อน้ำเนี่ยโผล่มาทางด้านหลัง แล้วก็สายยางวนมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งเขาจะมี tower แยกครับไอตัว tower แยกชุดเนี้ยเนี่ยมันทำออกมาได้ดีคือเราอยากจะ custom ใส่หม้อน้ำแบบไหน อยากจะใส่กี่ตอน อยากจะใส่กี่ตัวคุณทำได้เต็มที่แท้งพักน้ำปั๊มน้ำคุณทำได้ตามสะดวกสบายนะครับ แล้วก็มี Quick Connect สักหนึ่งตัวแล้วกัน คุณก็ถอดตรงนี้ปุ๊บคุณย้าย test bed ไปใช้งาน ถ้าสมมุติคุณอยากจะไปตรงไหนคุณก็ยก สอง ชิ้นไปแล้วก็ไปใส่ Quick Connect คุณก็สามารถ run ได้แล้วนะครับ ก็กลายเป็นทั้งชุดน้ำด้วย แล้วก็กลายเป็นทั้งในส่วนของตัว test bed ด้วย มีให้แบบครบทุกอย่าง เอาจริงๆ ถ้าเกิดทำจริงนะ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่อยากได้เซตตรงตรงนี้แหละ เพราะว่ามันเอาไปใช้กับเคสไหนก็ได้ไง แค่ทำตัว Quick Connect ไว้แล้วก็เสียบเย็นเลย แล้วในกำแพงตรงนี้นะครับ ผมอยากจะบอกเลยว่าน้ำตาแทบจะไหลคือ ในที่สุด Corsair ก็ทำ custom คีย์บอร์ดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีเลย custom คีย์บอร์ดของทาง Corsair แบรนด์อื่นเขาไปไหนกันตอนไหนแล้วนะครับ ในที่สุดทำออกมา มันคือเจ้าตัว Corsair ตัวนี้ผมถามเขามาแล้วนะครับ อ่านว่า Maker นะครับ Maker เจ็ดสิบห้า ก็คือเป็นคีย์บอร์ด custom ที่คุณสามารถปรับได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฝาด้านหลังโฟมรองด้านในนะครับผมเนี่ยมีตัวโฟม มีตัวยาง แล้วก็มีตัวแผ่น พี ซี บี เอ นะครับ แล้วก็มีตัวเพชรฟิล์มเนี่ยมันก็จะมีฟิล์มบางๆอยู่นะครับ แล้วก็มี ไอ เอ็กซ์ พี อี สวิตช์โฟมนะครับก็เป็นตัวยางรองสวิตช์อีก แล้วก็มีตัว พี ยู โฟมเราอยากจะ custom แบบไหน สั่งเนื้อแบบไหนนะครับ สามารถทำได้หมดนะครับ แล้วก็นี่ตัวเฟรมอีกหนึ่งอัน อันนี้ก็สามารถใส่ได้ มีทั้งหมด แปด layer เลยในการ damp เสียง ตัว cover ฝาหน้ามีขายแยกสวิตช์แล้วแต่เราจะ custom เนี่ยเราก็สามารถ custom สวิตช์ตามสบาย แล้วก็ในส่วนของตัว keycap เราสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นคอนเซปต์ที่ดีมากคือเรา custom คีย์บอร์ดเสร็จเนี่ยมันจะเป็น custom คีย์บอร์ดในรูปแบบของคีย์บอร์ดมีสาย แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยเราอยากจะอัปเกรดเป็นแบบไร้สายครับเขามีขายโมดูลครับ นี่คืออัปเกรดโมดูล wireless โมดูลนะครับทำให้เราสามารถใส่เข้าไปในตัวของคีย์บอร์ด มีแบตเตอรี่ มีตัวส่งสัญญาณ Wi-Fi มาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปุ่ม Knob อันนี้ขึ้นอยู่กับเราแล้ว ถ้าเราใช้ปุ่ม Knob เราก็สามารถ Knob มาใส่ แต่ถ้าสมมุติเราไม่ใช้อยากได้จอ แอล ซี ดี โมดูลก็ซื้อจอ แอล ซี ดี โมดูลมา custom ได้ ถามว่า custom เสร็จเป็นยังไงไปดูกันครับ นี่คือหน้าตาคีย์บอร์ดที่ custom ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติอยากจะเล่น keycap อื่นๆ ก็สามารถปรับได้ นี่อันนี้ก็เป็น Sakura Edition นะครับผม หรือถ้าคุณอยากจะเห็นโครงด้านในระหว่างประกอบ เขามีโซนให้ดูนะครับ เนี่ยก็จะเป็นเฟรมตัวนอกนะครับ มีเป็นแผง พี ซี บี มีเป็นตัวโฟมซับเสียงนะครับ คุณอยากจะเปลี่ยนอยากจะปรับแบบไหนให้เสียงเป็นโทนสไตล์ของคุณเนี่ย คุณสามารถปรับได้อิสระนะครับ เนี่ยก็จะมีแบบหลากหลายชั้นมากอ่ะ นี่คือแต่ละชั้นของตัวคีย์บอร์ด โอ้โห เนี่ยก็จะมีโฟมมีอะไรต่างๆ ตัวโมดูลที่เป็น Wi-Fi Wi-Fi ถ้าไม่ได้ใช้ก็ใส่แผ่นยาง ถ้าใช้ก็ถอดแผ่นยางออกแล้วก็ใส่โมดูลเข้าไป สามารถ custom สามารถปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ ได้แบบเยอะมาก จริงๆผมว่าดีเหมือนกันนะ มันเพิ่มความสะดวกสบายให้คนที่อยากจะแต่งคีย์บอร์ดเล่นคีย์บอร์ด ซึ่งตัวนี้ผมลองถามแล้ว เดี๋ยวมีเข้าไปขายในไทยแน่นอนครับ ใครที่เป็นสาวกคีย์บอร์ด custom แล้วอยากได้ของแบรนด์ Corsair มีมาแล้ว ต่อมาเรามาพูดถึงตัวเมาส์กันดีกว่านะครับ นี่เป็นเมาส์ Corsair ตัวใหม่นะครับ ในรุ่น Elite Wireless เอส อี นะครับ ถามว่ามันมีความพิเศษความเจ๋งยังไง เราอาจจะเคยเห็นเมาส์ที่มันมีแบบปุ่ม macro ด้านข้างตรงนี้เยอะๆกันไปแล้วใช่ไหมที่มันเป็นตัวเลขเราอยากจะเซตเป็นแบบไหนเนี่ย เราสามารถเซตได้ทั้งหมดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่รอบนี้ Corsair ทำก็คือเป็นในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ครับ ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วว่า Corsair เนี่ยเขาจะมีอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ Elgato Elgato เป็นแบรนด์ที่เอาไว้สำหรับสายสตรีมเมอร์นะครับ ซึ่งตัวแอป Elgato กับตัวเมาส์ Corsair เนี่ยเขาจะมีการ merge รวมมาใช้งานได้นะครับ แล้วเขาก็จะมีการเปลี่ยนใหม่เป็น Corsair Web Hub เรียบร้อยนะครับ ถามว่าดียังไง เมาส์ตัวเนี้ยไอ้ปุ่มตรงเนี้ยเราสามารถเซตได้อิสระมาก เช่น ปุ่ม หนึ่ง สอง สาม ผมเซตให้มันเป็น macro ปล่อย action ปุ่ม สี่ ห้า หก ผมเซตให้มันเป็นไป control ในส่วนของตัวโปรแกรม โอ บี เอส XSplit เปลี่ยน scene เปลี่ยนอะไรต่างๆ ปุ่ม เจ็ด แปด เก้า ผมให้มันเป็น macro ของเกม แล้วก็ปุ่ม สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ผมให้มันเป็น macro ของโปรแกรม live stream หรือว่า vMix อะไรต่างๆเนี้ยสามารถเซตได้หมดเลย อิสระมาก เอาจริงๆ ชอบเลยนะสำหรับใครที่เป็นแบบสาย live stream คนเดียวคือเล่นเกมไปด้วย live stream ไปด้วยขี้เกียจมาต้องกดอ่าอะไรนะ Stream ดง Stream Deck เซตไว้ที่ปุ่มเมาส์ตรงนี้สามารถกดได้ทั้งหมดโคตรเจ๋ง และนี่ครับโซน Elgato ของทาง Corsair นะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเขาเน้นไปทาง production งานสตูดิโอมากยิ่งขึ้น อย่างแรกเลย นี่นี่คือตัว Stream Deck ที่เน้น Production House มาก ๆ นะครับ ก็จะเป็นแถบบาร์ใหญ่ ๆ ก็คือจริงจังเลย แล้วก็ในส่วนของตัวขาตรงนี้ถ้าเป็นตัว ทรี ดี Printing นะครับ เราก็สามารถปริ้นออกแบบดีไซน์ได้เนี่ยมีปุ่ม ห้า โวลต์ชาร์จ แล้วเราก็สามารถตั้ง mix ต่างๆ ได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่รอบนี้ทาง Corsair ทำออกมาเนี่ยคือนี่เลย มันคือตัวอะไรรู้ไหมครับ มันก็คือตัว Stream Deck ธรรมดาเนี่ยแหละครับ แต่ทำออกมาเป็นแค่โมดูลครับ ก็คือ Stream Deck โมดูลมาเป็นแบบเปลือยๆอย่างนี้เลย มีไซส์เล็ก มีไซส์กลาง แล้วก็มีไซส์ใหญ่ ถามว่าเขาทำแบบนี้มาทำไม มันดูใช้งานยากมากเลยเนี่ย มันเป็นแบบ อุ้ยทำไมเราจะต้องมาโมกล่อง นี่เขามีตัวอย่างให้ดู เผื่อใครที่แบบว่าเป็นเกมขับรถใช่ไหมทำพวกซิมอะไรต่างๆเนี้ย เราอยากจะแบบอ่ามีเปิดที่ปัดไฟ มีเปิดไฟสูง มีปุ่มสตาร์ทเครื่อง มีถ่ายลงถ่ายรูป เราเอาไป customize ทำเองได้แบบอิสระ แต่อันนี้ยังไม่เด็ดสุดครับ ตัวนี้เด็ดที่สุดแล้ว มันคือเจ้าตัวกล่อง PoE นะครับ ตัวกล่อง PoE ของทาง Elgato เราสามารถเสียบเป็นสายแลนอะไรต่างๆเนี้ย แล้วก็เสียบในส่วนของตัว Elgato ได้นะครับ ทีนี้เขาก็จะ control ผ่านในส่วนของตัวเว็บนะครับ นี่ เราสามารถ custom ได้ทุกอย่าง เราสามารถเซตได้ทุกอย่างเป็นแบบอิสระ ถามว่าเชื่อมต่อยังไง คุณสามารถเชื่อมต่อ Stream Deck รุ่นเก่าของคุณได้ แทนที่จะเชื่อมต่อสายไฟ คุณก็เชื่อมต่อสายแลนแล้วก็เข้ามาที่ตัว Stream Deck แล้วก็วางซ่อนเอาไว้ทางด้านหลัง ปั๊บ แล้วคุณก็โมตามใจชอบของคุณเลยว่าคุณอยากจะให้ปุ่มไหนสั่งการอะไรเป็นอย่างไร เรียกได้ว่า Stream Deck รอบนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอาไว้แค่ control สำหรับการ stream อย่างเดียวแล้วนะครับเขาเอาไว้สั่งการให้ทุกอย่างที่คุณอยากจะทำเลย และนี่คือเก้าอี้ที่เรียกได้ว่าไม่เคยมีมาก่อนอ้าวงงอีกแล้วล่ะสิ ทุกคนน่าจะเคยเห็นว่า Corsair ทำเก้าอี้ แต่รอบนี้ครับ เป็นทาง Elgato ทำเก้าอี้แทนนะครับ เราจะเห็นว่ามันมียี่ห้อ Elgato โลโก้อยู่ตรงนี้เลย ซึ่ง Elgato เนี่ยเขาจะทำเก้าอี้ที่เป็น ergonomic Corsair จะทำเป็นเก้าอี้ gaming แล้วก็นี่คือเก้าอี้ตัวแรกของทาง Elgato นะครับ ซึ่งนั่งสบายมาก สบายยังไง อันนี้ผมบอกว่าต้องลองนั่งเองแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรับรู้ได้ก็คือเขาออก shape ตรงนี้ครับ เวลาที่นั่งไปอ่ะมันจะพอดีก้นมากแล้วตรงเนี้ยมันเหมือนจะมีรองรับในส่วนของตัวก้นที่แบบนั่งปุ๊บแล้วรู้สึกดีอ่ะผมลองให้คนนั่ง สามสี่ คนแล้วทุกคนบอกดีหมดนะครับแล้วก็อย่างที่ สอง ในส่วนของตัว shape บริเวณหลังตรงนี้ครับมันมีจุดที่ด้านหลังนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับได้ในส่วนตรงนี้ว่าหลังเราอยู่บริเวณตรงไหนเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตรงเนี้ยที่เราสามารถปรับได้ ซึ่งพอปรับแล้วลองนั่งอ่ะแม่งนั่งสบายมาก คือเป็นเก้าอี้ที่เหมาะสำหรับทีมตัดต่อเป็นเก้าอี้ที่เหมาะสำหรับคนที่แบบ ต้องนั่งเก้าอี้นานๆทำเป็นสตูดิโออะไรเงี้ยเออเนี้ยเป็นนั่งเก้าอี้นั่งสบายมากเพราะเอาตรงๆเลยนะผมเคยรีวิวเก้าอี้ gaming ไปหลายตัวเก้าอี้ gaming อ่ะมันจะได้ความเท่นะครับแต่พวกเก้าอี้ ergonomic อ่ะคือเก้าอี้ที่ได้ใช้งานจริงๆมากกว่านะครับก็ถือว่านั่งสบายมากไว้เดี๋ยวผมได้ไปที่ออฟฟิศแล้วเดี๋ยวลองรีวิวแบบฉบับเต็มให้ดูกันสำหรับตัวนี้นะครับไปเราไปต่อกันดีกว่าในส่วนของโซนตรงนี้ตรงนี้เขามีตัวจอยสติ๊กจากทาง Corsair ด้วยนะครับจอย controller ตัวนี้ครับคือ Scuf นะครับผมมันจะเป็นตัวจอย controller ของทาง Corsair ที่เขาทำออกมาเอาใจคนเล่นเกมจริงๆเห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับมันจะมีปุ่มพิเศษนะครับที่สามารถสลับฝั่งได้เช่นตรงเนี้ยกดตื้น เป็นการยิงเน้นเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส กดให้มันถี่ๆนะครับแล้วก็อย่างที่สอง ปึ๊บ นี่สลับตรงนี้ กดลงได้สุดเลยครับปึ๊บแต่นะอันนี้ก็อาจจะยิงช้าหน่อยนะครับเราสามารถปรับได้ว่าเราอยากได้แบบตื้นลึกนะแล้วก็ในส่วนตรงบริเวณปุ่มพวกนี้นะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ control ด้านหน้าเวลากดอย่างเงี้ยเราสามารถใช้ตรงนิ้วตรงนี้ในการ control เนี่ยสามารถทำได้แล้วก็ในส่วนของตัวหน้ากากหน้าตาอะไรพวกนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับโดยการแกะแบบนี้เลยมันเป็นแบบแม่เหล็กนะครับเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้เอาไป paint เอาอะไรต่างๆได้หมดเลยเฮ้ยอันนี้ก็ถือว่าดีซึ่งบอกก่อนของดีแบบนี้ Corsair ยังไม่รู้นะครับว่าจะเอาเข้ามาขายในไทยหรือเปล่าก็รอติดตามกันเอาเองถามว่ามันมีลายแบบไหนบ้างบนผนังตรงนี้เลยมีเปลี่ยนได้หลากหลายแบบมากๆครับ และนี่นะครับก็จะเป็นโซนคีย์บอร์ดทาง Corsair ที่เรียกได้ว่าสามารถ customize นะครับเปลี่ยนในส่วนของตัว frame อะไรต่างๆได้และนี่นี่คือตัวคีย์บอร์ดของเขานะครับซึ่งตัว frame ตรงนี้เนี่ยปกติของทาง Corsair เนี่ยมันจะไม่สามารถ remove หรือถอดออกได้แต่ปีนี้เขาเริ่มเป็น custom คีย์บอร์ดมากยิ่งขึ้นคือสามารถถอดแล้วก็เอาไปเปลี่ยนทำสีอะไรต่างๆได้นะครับแล้วก็เนี่ยอย่างอันนี้ผมอยากจะเปลี่ยนเป็นสีขาวสามารถใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมพวกคีย์คง keycap เราสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับก็อันนี้ทำให้มันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนี่ครับถอดปั๊บออกมาเปลี่ยนในส่วนของตัวต่างๆได้เนาะแล้วก็ในการยึดอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นแบบสกรูนะครับก็สามารถถอดปรับเปลี่ยนได้หมดเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นการต่อยอดไอเดียที่ถ้าใครอยากจะตกแต่งคีย์บอร์ด custom คีย์บอร์ดทำ paint สีต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายเลยเอาไปทำได้ตัวตัวเองแล้วก็ไม่หมดการรับประกันด้วย ก็ประมาณนี้นะสำหรับบูธของทาง Corsair ในงาน Computex ปีนี้ก็เรียกได้ว่ามีอะไรหลากหลายเยอะขึ้นมากนะฮะโดยเฉพาะในส่วนตัวเคสที่ผมเรียกได้ว่าเขาออกแบบมาดีมาก ผมชอบไอ้ตัวที่มันเป็น pre chamber มากๆนะครับคือเขาทำให้พัดลมทุกจุดที่ติดตั้งภายในเคสอ่ะมันดึงประสิทธิภาพออกมาได้จริงนะครับก็คือพัดลมด้านล่างช่วยให้มันระบายความร้อนการ์ดจอได้จริงนะครับในส่วนของตัวหม้อน้ำให้มันรับอากาศเย็นแล้วก็ปล่อยออกไปเลยนะครับในส่วนของ power supply คุณไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้น คุณก็ระบายความร้อนตามสะดวกสบายไป อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็หนึ่งสิ่งที่ผมอยากลองมากๆเลยก็คือแรมเท่าที่ผมพอรู้มานะครับเขามีนัก overclock ท่านหนึ่งย้ายมาจากอีกหนึ่งแบรนด์เนี่ยมาอยู่ที่ Corsair นะครับผมแล้วก็มีการ develop พัฒนาในส่วนของตัวแรม Corsair ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็ท่านนี้มาผมคิดว่าแรม Corsair น่าจะมีอะไรที่เจ๋งมากกว่าเดิมเยอะมากอย่างเช่น วันนี้ที่เราเห็นกันไปแล้ว bus หมื่น on air ได้แบบสบายๆ แล้วก็เขาทำ world record ที่ bus หมื่นสองพันแปดร้อย กว่าๆนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามรีวิวในประเทศไทยแล้วกันถ้าสมมติเขาเริ่มมีของขายจริง เดี๋ยวเขาจะส่งมาให้เรารีวิวกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้อง Extreme IT ขอตัวลาไปก่อนรอบหน้าจะเป็นบูธไหนรอติดตามได้เลยครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ